สวัสดีครับ วันนี้มื้อเย็นเนี่ยได้อารมณ์มีอารมณ์สุนทรี เปิดหน้าบ้าน เปิดเพลงฟัง เผาปลาสักตวง <laughs> ดูรถผ่านไปมา มองข้ามไปฝั่งโน้นดูตลาด บ้านเขาแก้วเนี่ยหน้าเซเว่นอีเลฟเว่น นี่นะครับก็ได้เห็นรถวิ่งไปวิ่งมา คน แวะจอดซื้อกับข้าวซื้อ ของกินกัน นะเราไม่ชอบซื้อกินก็เลย นะชอบทำกิน วันนี้ซื้อปลา ปลาทับทิมตัวนี้ 95 บาท นะกินสองคนนี่คนละครึ่งตัวนะ แต่ขอจองหัวไปก่อน ปิ้งด้วยเตาถ่าน หรือเผาด้วยเตาถ่าน ไม่มีควันรบกวนชาวบ้านหน่อย <laughs> โอเค มีผักสลัดนี่ซื้อผักสลัดมาจากบ้าน น้องนาทีนี่ รู้ ที่มารู้ที่ปลูกนะกินผักปลอดภัย นะครับ ผักไฮโดรโปนิก นะครับ นะถ้าถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้ว นะจองไว้ก่อนเลย นะสองถุงถุงละ50 บาท นะกินได้เกือบ2 อาทิตย์โน่น วันนี้เลือกเอาปลาเนี่ยจะ ควบคุม น้ำหนักได้ดีหน่อย ดีกว่าไก่ทอดนะหมูทอดหมูกรอบ นะหรือโปรตีนต่างๆนะครับเนี่ยแค่นี้ก็อิ่มอร่อยแล้วครับ